เคล็ดลับ เวลาก้างปลาติดคอทำยังไงดี วันนี้อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ก้างปลาติดคอนะครับ ถ้าเป็นสมัยเราเด็กๆนะครับ คุณแม่ก็จะนะครับ นำกล้วยน้ำว้านะครับ มาหั่นเป็นแว่นๆนะครับ เป็นชิ้นใหญ่ ๆ หรือไม่ก็ปั้นข้าวเหนียวนะครับ เป็นก้อนๆนะครับ แล้วให้เรากลืนใช่ไหมครับ กลืนเพื่อที่จะดันนะครับ เอาก้างปลานะครับที่ติดอยู่ในคอเรานะครับ ให้มันลงไปนะครับ โดยหวังว่า ก้างปลานั้นนะครับ จะถูกนะครับ กล้วยน้ำว้าหรือข้าวนะครับ พาลงไปนะครับ ถอนออกจากคอของเรานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ มันเป็นการผิดอย่างรุนแรงเลยนะครับ ก้างปลาติดคอท่านนะครับ ให้ท่านนะครับ ใช้น้ำสะอาดนะครับ ลองกลั้วคอดูครับ กลั้วนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันหลุดแสดงว่านะครับก้างมันติดลงไปไม่ลึกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดนะครับ อย่านะครับ อย่าใช้วิธีแรกที่อาจารย์บอกนะครับว่า ใช้ข้าวปั้นหรือว่าใช้กล้วยน้ำว้านะครับ หรือใช้ข้าวเหนียวนะครับ ปั้นเป็นลูก นะครับ ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็กลืนลงไปนะครับ เดี๋ยวเผลอๆนะครับ ท่านจะติดคอตายนะครับ ให้ท่านนะครับ ใจเย็นๆนะครับ อดทนหน่อยนะครับ ไปที่นะครับโรงพยาบาล ไปหาคุณหมอนะครับ คุณหมอ